มีห้าฟรีสไตล์ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลัง test เครื่องบินอยู่นะครับ ลม นะครับ มีลมด้วยนะครับ อันนี้เป็นท่า flip กลับหลังนะครับ ทำท่า TikTok sideway นะครับ TikTok sideway นะครับ TikTok sideway นะครับ บินไม่ธรรมดานะครับ ใช้เวลาบินอยู่หกเดือนนะครับ Four point นะครับ backward four point ครับ อันนี้ TikTok ครับ TikTok sideway นะครับ เป็น TikTok sideway ตอนกำลังเครื่องนะครับ อันนี้มือวางอันดับสี่นะครับ backward four point อีกครั้งนะครับ backward four point กลับมาในท่าอะไรดีน้องเนม
ตามคุณพ่อ
อ่าไปบินไปเรื่อยนะครับ ผมก็ไม่ไม่ได้เตรียมเป็นท่าอะไรนะครับ อันนี้บินออกจะเป็นฟรีสไตล์นิดๆนะครับ กำลังเครื่องเหลือๆนะครับ TikTok TikTok sideway กลับ กลับด้านนะครับ ตอนนี้กำลัง tick TikTok เป็น ทำ TikTok สี่ทิศนะครับ TikTok สี่ทิศแต่ว่ามีลมแรงหน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องบิน control ยากหน่อย ครับ อันนี้ TikTok สี่ทิศเลยครับ
มันวินสบาย
ทำ pirate flip นะครับนี่ pirate flip ท่าในฝันของอ่าคอสามดีทุกคนนะครับ pirate flip นะครับ อันนี้ไม่ค่อยได้บินนะครับ หลังจากไปฝึกไป อ่า ไปเรียนว่ายน้ำ <laughs> ครับบินนิ่มๆนะครับ น้องเนมนะครับ อ่า เป็นนักบินที่พัฒนาได้เร็วนะครับ
เรายังยังไม่
ครับไม่เป็นไรครับ แล้วผู้ผู้การมาแล้วครับ ตอนนี้ทำอ่า
เหลือ
ครับครับครับ
แล้วแล้ว ปีที่แล้วยังอยู่ เลยจานเต็งก็เห็นเนี่ย ก้าวหน้ามากเลยนะ นี่ไปกับโลก
อันนี้เราทำเลขแปดนะครับทำอ่า
ระดับโลกได้แล้วนี่ ระดับโลกได้เลยนะเนี่ยได้เลยนะเนี่ย
ทำ เฮอริเคนนะฮะ
ระดับโลกได้เลยเนี่ยโอ้ยอดเยี่ยมเลย
เป็นเฮอริเคนเลขแปดนะครับ
ไปโลกเลยนี่จะบอกให้เนี่ยแข่งโลกระดับโลกเลยนี่
อันนี้เป็น funnel นะครับ funnel ค่อนข้างที่จะมีลมนะครับ funnel
Amazing. Amazing.
Amazing.
ยอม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  ช่วยให้เลยช่วยให้เลยไม่ต้องช่วยให้เลย ต้องการชื่นชมเลยครับ
อันนี้ทำ rainbow นะครับเป็นท่า rainbow นะครับกระแทกหน้าหลังนะครับ
โทษนะเนี่ยโทษไปแล้วเนี่ย ยกไปเลย
เอ๊ะพอดีว่าเป็นดาวรุ่งของแข่ง คือดาวรุ่ง ไฟเดียว
สนุกเลยนะ
กลับมาทำท่า TikTok ใหม่นะครับ TikTok four point นะครับ
อืม
อันนี้ TikTok อยู่กับที่ครับ
หาครูได้เก็บมาเก็บมาให้
ยอดเยี่ยมเลย ไม่ต้องใส่นะให้ให้เยอะ
Sideway TikTok ครับเป็น sideway TikTok นะครับ TikTok ด้านข้างดูแล้วเครื่องบินไม่ไปไหนตบมือหน่อยครับ
โอ้ ย
เครื่องบินไม่ไปไหนเลยนะฮะฮอฮะ
ยอดเยี่ยมเลย
ครับ
สุดยอดเลย
มือต้องเร็วจริงครับมือต้องเร็วสัมผัสกับพื้น บวกลบนะครับ
เล่นก็ดีมากนะ
ท่านี้เล่นยากนะครับ
เด็กเนาะ เก่งมาก
แล้วบินหกเดือนมาคิดดูบินได้ขนาด
โอ้ จบ
น้องเนมใช้เวลาบินอยู่หกเดือนนะครับ นี่เข้าเดือนที่เจ็ดนะครับ
ยอมยอม
จะพัฒนาไปอีกได้ไกลนะครับ
ไกลไกลมากเลยไกลมากเลย
ตัวนี้เป็น invert นะครับ บินหงายท้องอยู่นะครับ
อ๋อ ยอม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  ถ้ามีเมื่อไหร่ผมทุ่มเหมือนกันนะถ้าอย่างนี้นะ ทุ่มเลยนะ พี่แขนนี่เขาทุ่มเหมือนกันนะแต่ทุ่มเลยนะถ้าอย่างนี้เนี่ย โอ้ยยอดยอดยอด อีสานนี่ไม่ธรรมดานะเห็นไหม อย่างนี้ไปแข่งในโลกไกลเนี่ย ได้เลยเนี่ย
น้องเนมดูน้ำมันด้วยนะครับ ครับดูน้ำมันด้วยนะครับ
โอ้โห
ตบมือหน่อยครับน้ำมันหมดพอดีนะครับ
ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากโอ้โห
ตะลึงตะลึงตะลึง เรียนเชิญผู้การนะครับ